นะ ก็ ไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่ เพียงแต่ภาษาอะไรเงี้ยจะดัดแปลงไปบ้าง เพราะอะไรเพราะเป็นรัฐบาลผสม แนวคิดส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ในรัฐบาลที่อยู่ในกระทักษิณสมัยนู้น ที่แตกออกมา ใช่ไหมเพราะความคิดอะไรบางอย่างเนี่ย ของพรรคไหนเขาก็ยังดึงติดออกมาด้วยแล้วมาผสมกับรัฐบาลปัจจุบัน เพราะรัฐบาลปัจจุบันก็นโยบายอะไรต่างๆจึงไม่ต่างไปจากนี้เท่าไหร่ แล้วเป็นต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำเหมือนกัน นะยกเว้นอยู่ อาอาจจะที่เห็นอยู่เรื่องเดียวที่ชัดหน่อยตอนนี้ก็คือปฏิรูปการศึกษา เพราะเขามองว่าตอนนี้มันแย่ แล้วกำลังหมดกำลังครบสิบปีไปแล้วปฏิรูปรอบหนึ่ง ก็เลยถึงวงจรที่จะปฏิรูปรอบสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังชูโรงตัวนี้อยู่ นะก็ นี่ก็เหมือนกันก็ต้องอะไร มันก็เป็นลักษณะยังไง หาเสียงมันก็อะไร เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ไทยเข้มแข็งเอ๊ะมาแล้วปฏิรูปนะ เห็นไหมก็เหมือนกันละแต่ถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรเพราะประชาชนได้ประโยชน์ก็โอเค ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเรื่องของ นโยบายเรื่องแผนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะทุกประเทศก็ต้องมี แต่ขอให้สิ่งที่ทำ มันทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศก็แล้วกัน นะมันจะเป็นประโยชน์กับ